พี่น้องครับ พูดถึงมารยาทเนี่ยในอิสลามถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก มารยาทกับอิสลามเนี่ยมันเหมือนกับควบคู่กัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนามาบุอิสตุลิอุตัมมิมะมะการิมัลอัคลากหรือลิอุตัมมิมะศอลิฮัลอัคลากเอากะมากล่าวอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม ท่านนบีถูกแต่งตั้งมาเพื่อมาทำให้มารยาทของมนุษย์นั้นมีความสมบูรณ์ มารยาทกับความเชื่อในอิสลามเป็นสิ่งที่ควบคู่กันไปด้วยกัน มารยาทของอิสลามมารยาทที่มีอยู่ในศาสนาอิสลามเนี่ยมันออกมาจากรากแห่งอะกีดะฮ์ รากแห่งความเชื่อที่เรามีต่อ Allah Subhanahu Wa Taala เหมือนที่ Allah Taala บอกว่ามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร เคยได้ยินไหมครับหะดีษแบบนี้หลายๆหะดีษเลยมันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร ฟัลยกุลค็อยรันเอาลิยัศมุต ใครก็ตามที่ศรัทธาต่อ Allah Subhanahu Wa Taala ให้เขาพูดสิ่งที่ดี ถ้าพูดดีไม่ได้ ก็ให้เงียบ พูดสิ่งที่ดีเป็นมารยาท การเงียบก็เป็นมารยาทแต่ที่น่าแปลกก็คืออัลเลาะห์ตะอาลาท่านนบีผูกกับคำว่ามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร ใครที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์เชียวหรือถึงจะพูดดีใช่เพราะว่าบางทีนะ คำพูดที่ไม่ดีของเราเนี่ยที่มันออกมาจากปากเราโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเรารู้ตัวเนี่ยเพราะ เราไม่ได้มีศรัทธาต่อ Allah Subhanahu Wa Taala ไม่ได้มีศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์เรามีความรู้สึกว่าเราจะพูดอะไรก็ได้ เราอยากจะพูดแบบไหนเราก็พูดไปไม่ อัลลอฮ์ไม่ได้ดูเราไม่มีพระเจ้าที่คอยมาควบคุมเราไม่เกี่ยวกับสวรรค์ไม่เกี่ยวกับนรกอยากจะพูดอะไรก็พูดเห็นไหม ดังนั้นสำหรับคนที่มีศรัทธาต่อ Allah Subhanahu Wa Taala อย่าว่าแต่พฤติกรรมแม้กระทั่งคำพูดเนี่ยยังต้องระวัง ยังต้องระวัง เพราะคำพูดบางอย่างมันสามารถที่จะนำเราไปสู่นรกการลงโทษในนรกของ Allah Subhanahu Wa Taala ได้ เห็นความ เชื่อมโยงหรือความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่าง มารยาทที่ดีกับการศรัทธาต่อ Allah Subhanahu Wa Taala หรือเปล่า